สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำ Pick a Card อี พี ที่ หกสิบเอ็ด นะคะ หัวข้อการเงินคุณจะเพิ่มขึ้นไหมนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตาม อย่างเช่น อาชีพเป็นเซลล์ขายของ หรือเป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือว่าเล่นหุ้น หรือว่าเป็นหมอดูก็ได้นะคะ การเงินคุณจะเพิ่มไหม อธิษฐาน นึกถึงพระคุณบิดามารดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ แล้วอธิษฐานตามหัวข้อ แล้วก็อนุญาตดูดวง เราก็ไปเลือกกองไพ่ที่ดึงดูดนะคะ กองหนึ่ง กองสอง กองสาม กองสี่ กองห้า กองหนึ่ง การเงินจะเพิ่มไหมคะ กองหนึ่งนะคะ เหมือนกับถ้าคุณได้ลงทุนลงแรงนะคะ ทำงานหรือกิจการต่างๆมาพอสมควรแล้ว การเงินจะออกดอกออกผลจะเพิ่มขึ้นจากที่คุณเคยทำมานะคะ มันจะเพิ่มปริมาณขึ้นอยู่นะคะ ค่ะ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญกองหนึ่ง กองที่สองได้ไพ่เด็กถือดาบนะคะ อันนี้การเงินอาจจะยังไม่เพิ่ม เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายจุกจิกที่รุมเร้านะคะ โอเค หรืออาจจะรอคอยให้ลูกหนี้เอาเงินมาคืนก็ได้นะคะ กองนี้ยังไม่เพิ่มค่ะ กองที่สามนะคะ เหมือนจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือว่าสุรุ่ยสุร่ายนะคะ หรือว่าใช้เงินเพื่อ บรรเทาความเครียดนะคะ แต่ก็จะมีคน แอบให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ กองสามยังไม่เพิ่มค่ะ กองที่สี่นะคะ เหมือนค่าใช้จ่ายจุกจิกหรือว่าเสียเงินไปกับการรักษาพยาบาลนะคะ การเงินก็ยังแย่อยู่ยังไม่เพิ่มค่ะ กองที่ห้านะคะ มันเหมือนกับว่าคุณเริ่มจะมีเงินออมนะคะ แล้วก็คุณก็คิดหาทางที่จะเอาเงินเนี่ยไปลงทุน คนกองนี้มีโอกาสที่เงินจะเพิ่มได้ในอนาคตนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชม ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ